หลังจากเอาพี่ซีหมอเข้าศูนย์เช็คระยะเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาต่อที่โรบินสัน ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิมากินชาบูนั่นล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็สิเปลี่ยนแผนย่างเล่นจักชั่วโมงก็สิให้กับข้าวที่กินไปอยู่โชว์รูมว่าหั่นน่ะให้มันย่อย <laughs> บางคนก็สิว่าเนาะว่าฉันมีเคล็ดลับอีหยังเป็นหยังคือเฮ็ดได้ขาน้อยขนาดนี้ยิงฉันเว้าอีหลีฉันบ่ได้เฮ็ดมันลีบแบบนี้มาแต่เกิด ฉันบ่ได้คิดว่ามันเป็นแนวดีได้สูฉันคิดว่ามันเป็นปมด้อยแหมคันว่ามันน้อยมันลีบสมส่วนฉันสิบ่ว่าหยังเลยหญิงเธอเบิ่งดูมองขาลีบๆแต่ว่ามองไหล่ก็มองหัวนี่ใหญ่แห้งแห้งตะโค้งหน้าบัดนี้หญิงเอ้ยฉันแฮงเป็นคนแก้มหลายเนาะสูหน้าฉันว่าเป็นกองเพนแล้วเบิ่งส่วนหัวบัดนี้ใหญ่ว่าแม่นบ่หนึ่งหนึ่งเข้าสู <laughs> หัวโตกดลีบหญิงเธอเบิ่งบ่ก่อนแก้วก่อนค่ำดูมันย่างไปหมองเคาน์เตอร์เฟิร์สชอยมันไปถามพนักงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์ว่า ยอดที่ผมปิดไปนะครับไม่ทราบว่าเป็นศูนย์หรือยังมันสิไปถามเขาเฮ็ดหยังเอามันโทรไปเช็คกับ call center แล้วก็แล้วอู้ยฉันก็ว่ามันฉันปึกแล้วได้สูเรื่องจังซี่ฉันคือคิดได้เอาเธอว่ามาฮอดนั่งก็แอลเอาเสื้อเอาผ้าได้บัดนี่ฉันก็เลยจำเป็นต้องพายางเบิ่งแต่ละอย่างที่มันหยิบเอาหญิงเอ้ยแล้วเบิ่งราคาบ่ต่ำกว่าพันจักโตระหว่างรอฉันก็ย่างถ่ายรูปย่างเซินอยู่หน้ากระจกเล่นๆเพิ่นก็ไปได้เสื้อยืดมาสองโตเพราะว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งน่ะนะแต่ว่าขนาดหนึ่งแถมหนึ่งได้หญิงราคาก็ยังเกือบเจ็ดร้อยแต่ฉันก็บ่ได้ห้ามดอกว่าเพราะว่าก้อนแก้วก้อนค่ำฉันน่ะมันซื้อเสื้อผ้าปีหนึ่งมันซื้อเทื่อระหว่างย่างเลือกไปเนาะฉันก็เลยลองหยิบของผู้หญิงมาเบิ่งงามงามสูผ้ากระนุ่มดีดีพวกเธอว่ามันเหมาะกับฉันบ่หญิงแต่ว่าหลังจากนั้นพอจะถามราคาพนักงานแล้วห้าร้อยเก้าสิบฉันว่างแถบบ่ทัน <laughs> อือสูบอกอันนี้ถอดเสียไหมมันคือยันวอยุนตาเด็กสมบูรณ์แท้ <laughs> หลังจากลองแล้วก็หันมาถามเมียเด้เธอฉันใส่คือบ่พะนะเมียก็เลยตอบว่าคือคือมันเหมาะกับเธอนั่นละเอาโลดว่าซั่นหลังจากสิ้นเสียงเมียตอบก็ยื่นให้พนักงานใส่ถุงปับแปบเลยจ้าส่วนเมียสิมีหน้าที่หยังว่าติก็เตรียมแอปสแกนจ่ายให้เขาซั่นตัวหลังจากได้เสื้อของเจ้าของแล้วก็พากันย่างมาพ้อเสื้อผ้าเด็กน้อยบัดนี้สองผัวเมียก็พากันตื่นตาตื่นใจได้บาดนี่พ้อเสื้อผ้างามๆกับของลูกสาวก่อนแก้วก่อนค่ำน้อยนั่นละหญิงมันราคาร้อยห้าสิบ สองร้อยนึงเนาะสูพอเพิ่นก็หยิบเอาหยิบเอาซะแล้วก็ได้มาอีกสามโตก็สแกนจ่ายเรียบร้อยจ้าบาดมื้อนี้กูคือเป็นคนมีค่าคักแท้วะ <laughs> สักพักบัดนี้หญิงมองที่สิได้ฉันแขนขาลอยอีกมองนึงก็คือช็อปชุดกีฬาไนกี้อาดิดาสสตาร์ทไปยังสินั่งกะย่างที่ลี่ที่ลี่มุ่งเขามองขายสตาร์ทพุ่นเด้ตามันนี่เว้ยเบิกโพ่งหน่วยทอคำปั้นพุ่นน่ะฉันก็เลยบอกว่าเธออดสมอดสาเตะอันเก่าไปก่อนฟุตบอลเธอบ่ได้เตะดูคือตะกร้อปีหนึ่งเธอเตะแค่เทียสองเทียจากผักหนึ่งว่างสตาร์ทได้ก็มาย่างใส่เสื้อกีฬาได้บัดนี้โอ้ฉันสิเป็นลมยิงหลังจากได้ของพ่อของลูกแล้วก็มาถึงคิวของฉันบัดที่นี่ระหว่างพากันย่างเลือกซื้อของอยู่นั่นนั่งกับพ่อลูกพี่เก่าเพิ่นลูกพี่ฮักลูกพี่แพงเฮ็ดงานนำกันมาแต่โรงงานเก่านั่นละหญิงก็เลยแวะทักทายคุยนำเพิ่นแป๊บหนึงนี่ละหญิงแนวที่ฉันสิซื้อเวลามาห้างก็ย่างเลาะหาป้ายแดงป้ายเหลืองป้ายหนึ่งแถมหนึ่งซั่นตัวเวลายามมันลดราคานั่นนะน้ำมันพืชคือกันฉันสิบ่ซื้อยี่ห้อตายโตอันนี้ที่ห่อเอา สามสี่ ขวดเพราะว่าหยังติมันขวดละสี่สิบแปดบาทแหมส่วนโฟมล้างหน้าที่ซื้อก็ย้อนมันหนึ่งแถมหนึ่ง เอฟ ซี ก็สิบอกว่าแล้วเป็นหยังคือบ่เอารถเข็นเอาตะกร้ามาใส่ดีๆเอาโอ้ยก็บ่ได้คิดว่าสิมาซื้อเนาะสูว่าสิย่างมาเบิ่งซื่อๆเนาะเผลอแป๊บเดียวมันละเต็มมือ <laughs> เอฟ ซี ก็สิถามว่าเวลามาห้างเป็นหยังฉันคือบ่ซื้อเสื้อผ้าหญิงหน้าตาจังฉันมันบ่เหมาะกับเสื้อผ้าขึ้นห้างดอกมันเหมาะกับตลาดนัดมากกว่าขนาดย่างตลาดนัดนะซื้อสุดเซ็ตถ้าเกินสองร้อย ร้อยห้าสิบ ฉันสิไปหาเอฟเอาในเพจพุ่น <laughs> และแล้วสิ่งที่เฮาลืมอย่างหนึ่งก็คือถุงยังชีพจ้าย่างมาห่อไปจากสี่ห้าถุงพุ่น <laughs> เอาล่าสุดได้ถุงยังชีพแล้วลืมน้ำมันพืชกับน้ำปลาได้บาทเแล้วก็พากันไปคิดเงินแล้วก็ฟ้าวออกจากนี้ให้มันเร็วไว
กระเป๋าเบาเลยบัดนี้กลับห้องไปกินข้าวกับน้ำปลาบัดนี้ก็มีน้อง
กลับห้อง
เอฟ ซี ผู้หนึงให้ฉันรีวิวกระเป๋าแน่ว่าไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อเอาหยังไปแน่อะเริ่มได้เลยบัดนี้อันดับแรกก็คือ พนักงานจ้าขาดบ่ได้เลย
แล้วก็สิมียาที่พกติดกระเป๋าตลอดก็คือยาไมเกรนและอันนี้ก็คือกระเป๋าเงินคงสิบ่ต้องเปิดเบิ่งทางในดอกเนาะว่ามีบัตรอีหยังแน่แต่ที่แน่ๆอยู่ในกระเป๋ามีเงินสดอยู่สามร้อย <laughs> แล้วก็อันแดงๆนี่บ่แม่นตลับทองเด้กุญแจรถพี่สีหมอกนั่นล่ะพกไว้ผู้ละดอกกับก้อนแก้วก้อนคำต่อมาก็สิเป็นยาดมยางมัดผม แล้วก็ปากกาฝ้ายผูกแขนต่างๆอันนี้ก็แม่นยาสีฟันแบบพกพาหัวหน้าเราไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเอามาให้อันนี้ก็ไม้บรรทัดเหล็กบ่รู้ว่าพกไว้เฮ็ดหยังต่อมาก็สิขาดบ่ได้เลยที่พกในกระเป๋าตลอดก็คืออีโน่เพราะว่าเวลาไปกินเหล้ากินกับแกล้มอาหารบ่ย่อย <laughs> และนี่ที่ขาดบ่ได้เลยไปไสต้องพกติดโตแนวเปิดขวดจ้าเบิดซ้ำนี่แหละหญิงกระเป๋าใบใหญ่ๆบ่มีหยังดอกสะพายเพื่อบ่ให้หัวไหล่มันว่างซื่อๆแต่ว่าถามว่าถ้าขอพิกัดกระเป๋าฉันบ่สามารถบอกได้เด้อฉันก็จำร้านบ่ได้คือกันแหมกระเทิงกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์น่ะจำบ่ได้จักร้านต้องขออภัยด้วยเด้อ <laughs>